ละครเรื่อง ควันจางๆที่ฝากรอย หลังเลิกเรียนที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง ต้นและบอลเดินผ่านกลุ่มนักเรียนที่มุงอยู่รอบพี่บอส ซึ่งพี่บอสกำลังสูบบุหรี่ไฟฟ้าอยู่ เมื่อพี่บอสเห็นต้นจึงร้องตะโกนลั่น เฮ้ต้น ลองไหม แค่พ่นควันไม่อันตรายหรอก ต้นเห็นดังนั้นก็เกิดความลังเล แล้วก็ได้ถามออกไปว่า มันแค่ควันจริงๆหรอ บอลเห็นดังนั้นจึงได้รีบเตือนต้นว่า อย่าเลยต้น แม่เราย้ำเสมอว่ามันมีสารเคมีนะ เด็กน้อยเอ้ย กลัวอะไรนักหนา แค่นี้ไม่ตายหรอก พี่บอสรีบดักทันที แรกๆต้นก็รู้สึกกล้าๆกลัวๆแต่เพราะความอยากลองอยากรู้ ต้นจึงได้รับบุหรี่ไฟฟ้ามาจากพี่บอส แล้วลองพ่นควันทันที ซึ่งหลังจากได้ลองพ่นควัน ต้นก็รู้สึกตื่นเต้นเอามากๆ ในวันต่อมา ในห้องเรียน ต้นเริ่มมีอาการไอ คันคอ หายใจติดขัด ครูแนนซึ่งเป็นคุณครูแนะแนว จึงได้สังเกตอาการของต้น แล้วก็ได้เอ่ยถามขึ้นมาว่า ต้นเป็นอะไรลูก ทำไมหน้าแดงๆ ต้นมีสีหน้ารู้สึกกังวลอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ตอบแบบอึกอัก เออ คงไม่สบายครับ ครูแนนจับสังเกตได้ จึงเริ่มสงสัยในความผิดปกติของต้น แล้วก็ตามแอบสืบดูว่า ความจริงนั้นต้นเป็นอะไรกันแน่ ณ ห้องแนะแนว ครูแนนได้เรียกต้นมาคุยส่วนตัว ต้น ครูได้กลิ่นบางอย่างในกระเป๋านะต้น หนูมีอะไรจะบอกครูไหมลูก ต้นก้มหน้าเงียบ และค่อยๆพูด ผม ผม ผมแค่ลองครับ เห็นเพื่อนๆเขาใช้กัน ครูแนนตกใจและพูดขึ้นมาว่า ต้น บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่ของเล่นนะลูก มันมีสารพิษที่ทำลายสมองและปอดในระยะยาว แถมยังผิดกฎหมายด้วย ครูครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เมื่อเป็นดังนั้น ครูแนนจึงได้พาต้นไปที่โรงพยาบาล แล้วก็ได้โทรแจ้งเรื่องของต้นให้ผู้ปกครองทราบ เมื่อแม่ของต้นทราบเรื่อง แม่ของต้นก็ได้แต่ร้องไห้อยู่ข้างเตียงลูก เมื่อคุณหมอบอกว่าปอดของต้นนั้นมีอาการอักเสบ และคุณหมอก็บอกว่า เด็กคนนี้ยังไม่โตเต็มที่ การใช้บุหรี่ไฟฟ้าอาจส่งผลต่อพัฒนาการทางสมองและร่างกายได้มากกว่าผู้ใหญ่ ด้านของต้นนั้นรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก และสำนึกผิดพร้อมกับให้สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยุ่งกับบุหรี่ไฟฟ้าอีกต่อไป ณ เวทีหน้าเสาธงของโรงเรียน ต้นได้ขึ้นพูดหน้าเสาธงหลังจากผ่านพ้นการรักษาตัวและฟื้นตัวแล้ว ผมอยากบอกเพื่อนๆว่า แค่ลองอาจเป็นจุดเริ่มต้นของอันตรายที่ใหญ่กว่าที่เราคิด ผมโชคดีที่หยุดทัน แต่บางคนอาจไม่มีโอกาสแบบผม ครูแนนยิ้มและพูดให้กำลังใจกับต้นว่า เราภูมิใจในตัวต้นที่กล้ายอมรับและลุกขึ้นมาเตือนเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครูขอประกาศให้โรงเรียนของเราปลอดสิ่งเสพติดทุกรูปแบบ เสียงปรบมือดังก้องจากนักเรียนทุกคน และหลายคนเริ่มพูดคุยกันเรื่องการรณรงค์ปลอดบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียน สวัสดีค่ะเด็กๆ คงจะได้รับชมละครสั้นจบไปแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง แค่คำว่าอยากลองอาจนำมาซึ่งโทษมหาศาลกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ อันตรายจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้า พบมากในกลุ่มวัยรุ่นและก็วัยเรียนค่ะ เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพเป็นอย่างมาก บุหรี่ไฟฟ้านั้นเป็นอุปกรณ์สูบบุหรี่ชนิดหนึ่ง ถูกทำให้น้ำยาในบุหรี่เป็นไอระเหย โดยไอระเหยประกอบไปด้วยสารนิโคติน ซึ่งเป็นสารเสพติดที่มีผลเสียต่อสุขภาพ และยังมีโลหะหนัก รวมถึงฝุ่นขนาดเล็กมากกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มีสารปรุงแต่งรส กลิ่น โทษของบุหรี่ไฟฟ้านั้นมีปริมาณนิโคตินเท่ากับบุหรี่ทั่วไปจำนวน ยี่สิบ มวนกันเลยทีเดียว สารนิโคตินที่ก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย ระบบการหายใจก่อให้เกิดการระคายเคือง ไอ เหนื่อยง่าย โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง ระบบหลอดเลือดและหัวใจ ภาวะหลอดเลือดแข็ง โรคหลอดเลือดหัวใจ จังหวะการเต้นของหัวใจผิดปกติ ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น ระบบประสาทและสมอง เซลล์สมองถูกทำลาย อาจทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ ปวดศีรษะ นอนไม่หลับ ความจำลดลง เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง ระบบทางเดินอาหาร ทำให้เกิดแผลในกระเพาะ คลื่นไส้ อาหารไม่ย่อย กรดไหลย้อน และอาจนำไปสู่โรคมะเร็งได้ ผู้ที่สัมผัสสารพิษที่ตกค้างจากควันบุหรี่ หรือที่เรียกว่าบุหรี่มือสาม อาจเกิดอาการผิวหนังอักเสบ ดังนั้นผู้ใหญ่อย่างเราๆนะคะ ควรหมั่นสอดส่องดูแล เฝ้าระวังการเข้าถึงและการใช้บุหรี่ไฟฟ้า รวมทั้งการเตือนโทษภัยที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้าให้กับเด็กๆนะคะ ตลอดจนเป็นตัวอย่างที่ดีโดยการไม่สูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า ควรเข้มงวดให้บ้านและสถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ชมละครสั้นและเรียนรู้ถึงโทษของบุหรี่ไฟฟ้าจบไปแล้ว ครูหวังว่าพวกเราจะไม่ยุ่งกับสารเสพติดให้โทษ โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้ากันอีกนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ